สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามพันธุกรรมดีๆราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้พี่น้องวันนี้พบกันอยู่ที่พิกัดอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามพี่น้องเอามื้อนี้ถือแน่นอนครับจะต้อนรับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมื้อนี้มื้อนี้หวยออกครับยิ่งกว่าถูกหวยแน่นอนครับมื้อนี้ราคา บ่เสียเวลาครับเดี๋ยวทักทายกับน้องมอดครับผมน้องมอดสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ของทางช่องท้าวเงาะผู้หากินหมานครับผมวันนี้ก็มีง่วงงามๆมาแบ่งปันให้เราครับผมวันนี้ผู้ใดมักสายบีฟมาสเตอร์นะครับหรือจะเป็นอ่าวัวซาโลเล่ครับผมมื้อนี้มีมาให้ครับผมงามๆเด็ดๆเลยครับผม
ชุดงวดห้อง งวดห้อง
วัวท้องราคาหลักหมื่นกว่าบาทวันนี้คัดสรรมาให้เด็ดๆเลยครับผม
หมื่นกว่าบาททุกโตเลย
แมนครับแม่ลูกหมื่นกว่าบาททั้งนั้นครับผม
แม่ลูกกับหมื่นกว่าบาท
ครับ
แม่ท้องแม่ลูกหมื่นกว่าบาทเบิดเลย
แมนครับผมผู้ใดอยากพอมาไปกินน่องนี่ครับเกี่ยวเขานี่ครับผมมีมาให้ครับผมแปดเดือนมีให้แน่นอนครับ
ท้องแปดเก้าเดือนก็มีเลยครับพี่น้องอยู่ข้างหลังแม่หัวโลดพร้อมเนาะ
แมนครับผม
พิกัดบ้านไหนครับผม
พิกัดตั้งอยู่ที่บ้านหนองทับม้าครับตำบลหนองคู่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับผมเบอร์โทรติดต่อครับศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ครับผมอดีไลน์ก็จะเป็นเบอร์โทรบันนี้เลยนะครับ
ครับผมชัดเจน
เฟซบุ๊กชินวัตรราชสีห์เป็นภาษาไทยครับผม
การขนส่ง
ทุกตัวต่อรองได้แต่สิอาจจะต่อบ่หลายนะครับเพราะว่าเป็นราคาเปิดผ่านไว้บ่หลายครับผมแต่ว่าส่งให้ฟรีทุกจังหวัดทุกภาคสามารถส่งให้ได้ครับ
ครับผม บ่ได้ห้องหลาย แต่ว่าบ่ต้องไปเกิดยากเรื่องค่าขนส่งเนาะ
แมนครับยูนี่บ่ต้อง
อีสานนี่คือส่งฟรีเลย
แมนครับยูนี่บ่ต้องไงคิดยากเรื่องค่าขนส่งครับต่อรองได้แค่ไหนก็คือส่งให้แค่นั้นเก็บเงินปลายทาง
ครับ ไม่มีบวกเพิ่ม
ครับผม
โอ้สุดยอดพี่น้อง
ครับ
เอามื้อนี้เฮาตัวใดก่อนดี
เอาไป
เดี๋ยวพาพี่น้องชมตัวแรกแหกหมานพี่น้องสำหรับสาย สายตั้งเนาะ
ครับผมบิ๊บมาสเตอร์
สายบีฟมาสเตอร์นั้นตัดนั้นหนาตันตันพี่น้องบ้าน้องหมูตอนหนูตุนเลย
ครับผม
กับเป็นแม่สาวน้อยจักเดือนแล้วครับ
สิบเอ็ดเดือนครับผม
สิบเอ็ดเดือนพี่น้องสำหรับคนที่อยากได้เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ ย่างหนาตาสร้างเลยเนาะ
เมียนครับหนาแห้งครับผม
ป้าเนื้อหนังพี่น้องนี่สายบีฟมาสเตอร์นี่คือเป็นสายที่ ต่างประเทศมักเลยครับสายที่ส่งออกได้ทั่วประเทศเลยครับพี่น้องนี่ทั่วโลกเลยเพิ่นมักครับ
แมนครับ
หนาใหญ่ยาวพี่น้อง หางสวย งามสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบห้าครับผม
สูงร้อยสามสิบห้า อายุประมาณจักเดือนก็
อ่าจะเข้าปีครับสิบเอ็ดเดือน
จะเข้าปีเนาะโอ้งามตันดีครับพี่น้อง
ครับ
ตำนี้บ่มีนะครับเนาะ
ตำหนิไม่มีครับผม
สำหรับคนที่ได้เอ่ออยากได้เอาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์
ครับ
น้องว่าเปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ที่สองหมื่นเก้าพันบาทครับผม
สองหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องเอาแบบเบียดราคาเนื้อเนาะ
เมียนครับเป็นราคาเนื้อเลย
เนื้อก็สองหมื่นกว่าอยู่แล้วครับพี่น้อง
ดังชมพูตาชมพูนะครับนี่
โอ้ น่าจะเลือดสูงเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผมแม่เขาไอ้เป็นเล่นะครับไอ้เจ้าวาพอนี่เป็นบีบครับผม
อ๋อ เป็นลูกผสมเนาะ
เป็นลูกผสมครับเล่บีบ
อ่าชาโลเล่กับบีฟมาสเตอร์นะครับพี่น้องหนาหนาตันตัน
ครับ
เปิดไว้สองหมื่น
เก้าพันบาทครับผม
เก้าพันบาทต่อรองได้ อีสานส่งฟรีโอ้ยผมอยากให้เบิ้งถ่ายพี่น้อง
ครับ
ถ่ายใหญ่ใหญ่พี่น้องขาใหญ่แห้ง
ไงแห้งครับลึกเลย
ครับ
หลังตรงครับผมสุดยอดเลยครับ
อู้ โอ้ ปันหมูตอนพี่น้อง
แมนครับ
เอาสองหมื่นเก้า
ครับ
ต่อได้ส่งฟรีได้เด้อครับพี่น้องภาคเหนือภาคกลาง
แบบแบบนี้โดนโดนพอเทือได้ครับผม
บ่แม่นว่ามันสิหาง่ายๆเด้อพี่น้องกัน
บ่แม่นหาง่ายๆได้ครับผม
เนี่ยมันต้องหลุดมาจากฟาร์มใหญ่เลยแหละครับพี่น้องนี่ตัวนี้อยากให้พี่น้องเบิ่งโดนๆพี่น้องเอาบ่ชัดเจนพี่น้องก็วิดีโอคอลเอาเด้อครับ
แมนครับ ครับ
นี่น้องจะบ่ถึงเป็นเสือกตัวใด
เป็นเสือกปานไหนนะครับผมหัวแต่พึ่งไส้เมาให้ครับผม
ครับพี่น้องนี่ อ่ะนี่ครับเป็นบ่ต้องได้ชินกับเมาเนาะ
ครับ
ครับพี่น้อง เอาตัวต่อไปครับพี่น้อง
เอาเป็นนี่ครับ แม่เล่ลูกเล่นี่ครับ
อ่ะสายต่างสายนี่ครับพี่น้อง เอาสายชาโลเล่บัดเนี่ย
ครับผมมีขนหยองๆเลยครับ
ลูกลูกก็เป็นตาหักแท้พี่น้อง
น้องหมูหยองนะครับ <laughs> ครับผม
น้องหมูหยอง น้องหมูหยองตัวผู้ตัวแม่ละนั่น
ตัวเมียครับเพศเมีย
ว้าเฮ็ดอุปุอยู่
ตาหักบักคักครับผม
ครับพี่น้องเป็นตาหักแท้ เอาเนี่ยพี่น้อง
อันนี้เล่
ปันแกะเนาะ
เมียครับผม
โอ้มันขนฟูหักแท้
น่ารักนะครับผม
เป็นตาหักตาสั่งเลยพี่น้อง เอาซ้ำได้แกะเป็นตัวหนึ่งเนาะ
แมนครับซ้ำเลี้ยงแกะเลยครับตัวนี้
ซ้ำเลี้ยงแกะซื้องัวแถมแกะครับพี่น้องเป็นแม่ลูกลูกแม่
ครับผม
ลูกจักเดือนครับ
อ่า ลูกอายุประมาณไอ้ห้าเดือนครับ
ลูกประมาณห้าเดือนอ่าแม่สูงร้อยเท่าไรครับ
แม่สูงประมาณร้อยสามสิบกว่าครับผม
แม่สูงประมาณร้อยสามสิบกว่า
เป็นเล่แท้เลยนะครับ
เป็นเล่เลือดสูงเนาะกับพันธุกรรมดีแต่ว่าผมสะอ่อนลูกมันพี่น้อง
ลูกนี่อ้วนตันเลยครับผม
อันนี้ถ้ามันอาบน้ำกัดสีชวีวันจังหน่อยนี่เป็นตาสั่งกันเนาะ
สวยมากครับ
ราคาเท่าไรครับครบนี่
คู่นี้เปิดไว้ที่สองหมื่นห้าพันบาทครับ
เอาเบาๆพี่น้องสองหมื่นห้าพันบาท
ลูกนี่อ้วนเต็มเลยครับ แต่ว่าน้องขนฟู่ๆนี่
ลูกลูก เป็นตาหักเป็นหักพี่น้องโอ้ผมอยากเห็นตัวจริงเมืองหางพี่น้องป๊าด
แมนครับ แม่นี้ลูกตัวที่สองนะครับ
ลูกตัวแม่ สองหมื่นห้าต่อได้
แมนครับ เป็นลูกไอ้ตัวที่สองลูกที่สาม
เฉลี่ยแล้วตัวละหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยต่อรองได้อีสานส่งฟรี
ครับ
ครับไผมักของถือครับไผมักของงามพี่น้องสายต้นเล่
เป็นงวกเป็นของงามเลยครับนี่หายากครับ ลูกแบบนี้ครับ
โอ้ตัวนี้แม่ตัวนี้แม่หายากเนาะ
แมนครับ
แม่ส่งลูกอีหลีครับพี่น้อง อ่ะนี่ครับต่อรองได้แล้วครับ
เด็ดมากครับผมชุดนี้
เด็ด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 เป็นตาหักครับเอาตัวต่อไปครับผม
ไอเป็นแม่ลูกนี่ครับ
อ่าเป็นแม่ลูกวันนี้เป็นบรามันครับพี่น้องเอาเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่พร้อม
ครับผม ลูกตัวเมีย ลูกแม่ลูกแรกครับ
โอ้สดเลยสด
แม่สูงไอ้ร้อยสี่สิบครับผม
สดจัด ครับพี่น้องลูกสาวจักมือจักเดือนแล้ว
สองเดือนกว่าครับ
ลูกสาวประมาณสองเดือนแม่ลูกแรก แม่เป็นสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
สี่สิบครับร้อยสี่สิบ
แม่สูงร้อยสี่สิบแม่ลูกแรกครับผม
แมนครับผม ไงๆสดๆครับ
ตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะ
ไม่มีตำหนินะครับ
สีสองฝั่งเหมือนกัน
ครับผม
ราคา
ราคาหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับผม
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
แมนครับ
เป็นราคารองต่อได้แต่ว่าอาจจะต่อได้บ่หลายเด้อครับพี่น้อง
ต่อรองอาจจะต้องบ่ได้หลายนะครับเพราะว่าเปิดพานบ่หลายนะครับ
ครับผม
เป็นราคาแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงนะครับ
ครับ นี่ครับพี่น้อง อ่ะนี่เป็นแม่โอ้สูงร้อยสี่สิบบวกเลยเนาะ
เปลี่ยนแต่ว่าไงดีสดดีครับผม
ครับ แม่เป็นลูกแรกครับสดดีครับพี่น้องสดครับ นี่ครับ ลูกตัวแม่พร้อมนะครับพี่น้องหมื่น
หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับผม
เก้าพันห้าร้อยเนาะ
ส่งฟรีอีสานนะครับ
ส่งฟรีอีสานครับพี่น้องเอายกชุดไปเลยครับผม อ่ะชุดต่อไปครับผม
เป็นชุดแม่
เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่ชุดวัวท้องครับพี่น้องวัวท้องแก่ๆเอาไปรอกินน้อง
ครับผม วัวทอง ครับผมราคาเบาๆครับวันนี้จัดให้เลยครับผม
ราคาเบาๆ จัดรับต้อนรับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนาะ
ครับผมแมนครับเป็นวัน
ยิ่งกว่าถูกหวย
แมนครับผมเป็นวันแรกของเดือนนะครับจัดให้เลยครับผม
<laughs> ซ้ำถึงเลขเลยครับพี่น้อง ซื้อหนึ่งได้สอง
ครับ
หรือจะยกหมดสี่ตัวซื้อสี่ได้แปด
ราคาพิเศษ ครับผม
ยกชุดพิเศษเลยพี่น้องเอาไปตั้งฟาร์มได้เลยครับเอาแม่ท้องตัวที่หนึ่ง
ครับผม
ตัวนี้ท้องแก่แล้ว
ทองอ้างๆลึกๆผู้ใดง่วงมักง่วดูกหมูนะครับแม่นี่เป็นลูกตัวที่สามในท้องท้องเจ็ดเดือนกว่าจะเข้าแปดเดือนครับ
โอ้ เป็นงัวดูกหมู ท้องเจ็ดถึงแปดเดือน
ทับโตครับ
ผสมตัวครับพี่น้องบางทีมันอาจจะผสมใบแหละแต่ว่าเฮาบ่ได้หาบ่ได้เนาะครับพี่น้องมันผสมตัวดีมากแหละครับพี่น้อง
ครับผม แม่ครับ
สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยอ่าสามสิบกว่าครับผม
ร้อยสามสิบห้าบวกลบเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องอู้อ่างๆพี่น้องสูงร้อยสามสิบกว่าท้องเจ็ดแปดเดือนอีก
หนาๆเลยครับ
อีกบ่กี่เดือน
คลอดครับผม
คลอดครับไปรุ่นตะเพศเอา
นี่ครับผมเดือนธันวาก็คลอดแล้วนี่ครับ
ได้กินน่องเลย
เนียนครับ
ครับปีใหม่ใส่อ่าเอาน่องใส่ปีใหม่เลยพี่น้องนี่ใส่ธันวานี่เลย เอาตัวแรกแหกหมานราคา
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับผม
เอาหมื่นกว่าบาทเป็นเป็นงัวทองราคาเนื้อเนาะ
แมนครับ
รัตเนื้อมันก็หมื่นกว่าบาทเนาะ
แต่ส่งให้ฟรีอีสานเหมือนเดิมครับผม
ส่งฟรีมันสิเหลือวะล่ะวะส่งฟรีสัน
อ่าทุกตัวอยู่นี่ก็คือส่งให้ฟรีครับผม
ไปหอดบึงกาฬไปหอดหนองคายได้เบิดหลายได้สามสี่พันมาเด้
บ่เป็นหยังครับผมว่าแตลูกค้าซื้อเฮานะครับผมส่งให้เบิร์ดครับผม
วัดได้สื่อโอ้นี่คือรับประกันท้องของแท้พี่น้องหางก็งามเลยครับพี่น้องนี่หางตกดินเลย
แบนครับ
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หมื่นเจ็ดห้าร้อย ครับผม
ท้องเจ็ดแปดเดือนส่งฟรีอีสานพี่น้องหาหม่องไหนได้ครับวันนี้จัดโปรครับยิ่งกว่าตึกหวย
ครับ
ตัวต่อไปตัวที่สอง
ไอเป็นแม่สาวท้องแรกนะครับ
อันนี้เป็นแม่แดงครับตัวนี้สูงนะครับร้อยสี่สิบบวกเลย เป็นแม่สาวท้องแรกพร้อม
ครับ
โอ้แดงแสบตาเลยครับตัวนี้ บดครบเครื่อง ตัวนี้ท้องเดือนครับ
ตัวนี้ท้องหกเดือนครับผม
ตัวนี้ท้องหกเดือนสูงร้อยสี่สิบเลยเนาะ
ร้อยสี่สิบกว่าได้ครับผม
อ่าประมาณบวกๆเลยครับผม
เป็นสาวท้องแรกนะครับ
ท้องแรกเอาตีทับตู
ครับผม
โอ้กินหญ้าดีครับพี่น้องกินหญ้าดี
กินยาเก่งครับเงยขึ้นได้หรือไหม
ขนาดว่า ขนาดหญ้าที่ว่างัวควายมันกี่ใส่เนาะ
แฮนครับ
แล้วก็กินดี ท้องแรกได้พี่น้อง
ท้องแรกครับ
ท้องสี่ห้าเดือน แม่นบ่
หาหกเดือนครับผม
ห้าหกเดือนแล้วครับตรวจท้องมีคลิปอัลตราซาวด์การตรวจนะครับ
ครับ
อ่าตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
ครับผมแดงดีครับตัวนี้
โอ้ โอ้แดงดี เอาราคาตัวนี้เบอร์สอง
ราคาตัวนี้เปิดไว้ที่หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยครับผม
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทท้องห้าหกเดือนโอ้ยืนถึงงามเลยครับพี่น้องอันนี้คือท้องแรกนะครับ
ครับผม ครับ
ท้องแรกครับสวยๆเงี้ยวๆ สูงร้อยสี่สิบครับ เครื่องเพศดำนมสีไม่มีติ่งอ่ะกินหญ้าเก่ง เหลือแค่ไปรอลุ้นเพศเนาะ
ครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยส่งฟรีพร้อมครับพี่น้อง อ่าตัวที่สองนะครับพี่น้องตัวที่สอง
ไอตัวนี้น้องไอซิมี่ไอเป็นตุ้มไอข้างล่างนะครับผมแต่ว่าเป็นไซส์ไต่สะดือครับผมเป็นวงกลมนิดนึงครับผม
ตุ้ม อ๋อไตสะดือเนาะอ่าครับผมแต่ว่ากระบอกมีผลยังครับพี่น้อง
แมนครับผม
เอาตัวต่อไปตัวที่สามกำลังกินหญ้าด้วยกัน
ท้องใกล้คลอดนะครับอีกประมาณไม่เกินอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ประมาณนี้คลอดได้ครับผม
เอาไปล่อกินน้องเลยโอ้ตัวนี้
สะโพกหูไปแล้วครับ
แปดเดือนกว่าเก้าเดือนแล้ว
แมนครับ
โอ
นี่ครับผ้ม
เป็นท้องแรกหรือท้องสอง
ท้องแรกครับ
ท้องแรกเก้าเดือน
ครับผม
เนาะเอาเหลือประมาณสัก อีกจักสองอาทิตย์เนาะบ่เกิน
บ่เกินสองอาทิตย์คลอดครับผม
บ่เกินสองอาทิตย์คลอดครับพี่น้องตัวนี้
แม่นครับเพราะว่า ท้ายเขาหบ
อ่าสะโพกสะโพกมันลันแล้วเนาะสะโพกมันลันแล้วพี่น้องนี่
สุดลงหมดแล้วนะครับผมแม่นครับผม
เอาเหลือแต่เป็นรุ่นเพศนี่คือท้องแรกนะครับ
ท้องแรกครับ
สูงร้อยสี่สิบ
สี่สิบกว่าครับ
อู้สูงร้อยสี่สิบบวกไปเลยครับพี่น้องเอาตีตามไว้ สีสองฝั่งเหมือนกัน
ครับผม
แดงครับว่าน่ะนมไผ่แล้วพี่น้อง
แดงเข้มเลย
เอาท้องสิบเออท้องเก้าเดือนลอกคลอด
ครับ
ราคา
ราคาเป็นราคาขายเลยนะครับผมแต่ว่าส่งให้ฟรีอีสานนะครับ
อ่าตัวนี้เฉพาะ เฉพาะตัวนี้เนาะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทท้องเก้าเดือนครับพี่น้อง
ครับผม
ส่งฟรีอีสานครับพี่น้อง ภาคอื่นก็ส่งเด้อครับพี่น้องอย่าหน่อยใจเด้อครับสีสองฝั่งเหมือนกัน ไม่มีจุดไม่มีแป้วไม่มีปานเลย
ครับ
ครับอ่ะมีมีมีปานขาวนิดเดียวตรงนี้นะครับพี่น้อง อ่าหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทรวมส่งฟรี ทั่วภาคอีสานนะครับภาคอื่นก็ส่งได้ครับสาวท้องแรก
แดงๆง่ายๆแบบนี้
ครับแดงปั๊ดแดงแสบตา
หาใช้ได้ครับ
พี่น้องนี่ซ้ำได้สองตัวเนาะหมื่นเก้าห้าร้อยครับส่งฟรี
แมนครับ ไปรุ่นเอาแค่เพศนะครับผม
ตัวต่อไปอันนี้แม่หัวโล้น
ไอ้นี่สวยครับผมจัดโปรให้พิเศษเลยท้ายคลิปผู้ใด่เบิ่งจบนะครับผม
นี นี่ อ่ะแม่หัวโล้นกับที่เด็ดเลย
ครับ
ตัวนี้ก็งามอันนี้ท้องแรกปะนี่
ท้องแรกครับผม
เนาะอันนี้ก็ท้องแรกนะครับพี่น้องเป็นแม่สาว ท้องแรกกี่เดือนครับตัวนี้
ไอ้นี่จะเข้าห้าเดือนครับผม
อันนี้ท้องแรกหาเดือน สูงร้อย
สี่สิบกว่าครับผม
อ่าสูงร้อยสี่สิบบวกบวกไปเลยครับผม
ครับ
ทับตัวเนาะ
ทับตัว
อ่าตีไว้ทับตัวแล้วกันพี่น้องสีสองฝั่งไม่มีจุดไม่มีด่างเลยครับ
ครับ
เอาอยากฟังราคาเลยครับจัดโปรเลยใหญ่ๆหัวโล้น
ตัวนี้เอาเป็นราคาขายเลยครับ โปรโมชั่นพิเศษครับ โทรไว้ในก่อนหัวโลนสาวทองแรก
ราคาสำหรับคลิปนี้
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเป็นราคาขายรวมส่งฟรีทั่วภาคอีสานพี่น้อง
แมนครับผม
อันนี้คือแม่หัวโล้นท้อง
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนพี่น้อง
สี่เดือนกว่าจะเข้าห้าเดือน
อ่ะพี่น้องสูงร้อยสี่สิบนะครับ
ครับ
อ่ะเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเพิ่นรอบๆครับ โอ้เอาไปเหลือแต่เป็นรุ่นน้องเนาะเป็นรุ่นเพศเอาครับสิเป็นตัวผู้ตัวแม่แค่นั้นแหละครับพี่น้อง ครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ นี่
ไงๆสดๆครับ หรือเพื่ออยากยก
สดทุกตัวเนาะ
ชุดสี่ตัวก็ราคาพิเศษให้ครับผม
ถ้ายกชุดซื้อสี่ได้แปดก็มีราคาพิเศษเนาะ
แมนครับผมกับ
แต่ว่าอยากจะยกสี่ตัวเนี้ยเพราะว่ามันไปส่งท่านเดียวกัน
แมนครับผมกับ
มันได้ลดหลายเลยล่ะ
แมนครับกับโทรมาสอบถามเนี่ยเพิ่มเติมได้ครับผม
ครับเพราะว่า
อาจจะลดไม่หลายไปไหนนะครับ เพราะว่าเปิดผ่านไม่เยอะครับผม
ครับผ่านไม่เยอะครับแต่ว่าก็ได้ลดทุกตัวเนาะ
แมนครับผม ครับผมพ่อลดให้กันได้ครับ
ครับผม
เพราะว่าเป็นการซื้อขายก็ต่อรองกันได้นิดหน่อยครับผม
นี่พี่น้อง ครับพี่น้องสี่ตัวนะครับสี่ตัวนี่ครับซื้อสี่ได้แปดครับพี่น้องโอ้หรือพี่น้องอยากได้แม่ลูกกับหมื่นเก้า
ครับผมหรือเพื่ออยากอยากได้ไอ้วัวบิ๊บมาสเตอร์นะครับโทรมาถามสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับถ้าให้รายละเอียด
ต่อกัน ครับ เออพี่มาเตอร์อยู่ฝั่งนั้นนะครับเนาะ
ไอ้เพิ่มเติมได้นะครับ ทางแชททางไลน์สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ
ครับผม ครับหรือเขามาชมในของในฟาร์มเลยเนาะ
ครับผม
ครับพิกัดบ้านไหนครับผม
อ่าบ้านโนทับมาครับตำบลหนองคูอำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามครับผมเบอร์โทรติดต่อครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ครับผม ไอดีไลน์ก็สิเป็นเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ
ครับผม
Facebook ชินวัตรราชสีห์เป็นภาษาไทยครับผมย้ำว่าทุกตัวยังต่อรองได้อยู่นะครับ แล้วก็ส่งให้ฟรีอีสานเหมือนเดิม
ยังต่อได้ ส่งฟรีด้วยโอ้โหทีเด็ดเลย
ครับผม ครับ
ครับผมอาสวัสดีคลิปนี้โชว์มานครับวันนี้รวยยิ่งกว่าถูกหวยครับผม
ครับผม ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ